คันแม่นเจ้าได้ขี่ช้างกางคันฮ่มเป็นพญา เพิ่นว่า อย่าสิลืมชาวนาผู้ขี่ควายขวัญกล้า คันได้เป็นหัวหน้านายคนอย่ามาดใหญ่พี่น้องเอ๋ย คันได้กินแกงไก่ต้มอย่าลืมก้อยขี้กะปอมซะแล้ว สวัสดีครับผม สบายดีครับพี่น้อง เมื่อเช้านี้ก็ไปไล่มองมาพี่น้องเอ้ย ก็ได้อยู่พอได้กิน ได้ปลามาสี่ห้าตัวนี่แล้ว เตรียมมาเบิ่งดูปลาเฮาเป็นเด้อ ไล่มองร่องหนึ่ง ร่องสองก็ได้ตัดครึ่ง มันเตะกวดอยู่นี่เบิ่งดู
โอ้โห
โอ้โถ เอาตาชั่งเฮามาเบิ่งดู เฮาสิได้มันได้จักโลจักขีดนี่ ตั้ง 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 เออ คักคักคัก ตัวสุดผู้ช่วย เอา เฮ้ย ยกเบิ่งก่อนว่าได้จักขีด ได้จักโล กาเบิ่งดู
2 โล
2 โลอ่ะ เอาทางนี้ 2 โล 3 ขีดทางนี้ เอาใส่ตะกร้าเลยครับ เอาตะกร้าเฮาชั่งเบิ่งก่อนดู ตะกร้าเปล่าเฮามันได้จักขีด โอ้ 3 ขีด เอาลองเบิ่งดู ได้ทางนี้ 2 โล 3 ทางนี้ เอาเลย แกะออกดู เก็บตุ่มเนาะ เพราะว่าได้อัน 2 โล 4 ขีด เพราะว่ามัน 7 ขีด ลองเดียวได้ซ้ำนี่ก็เอาแล้ว เอาลงมาดู มาซื้อเอาครับ ตัวนี้ซื้อบ่
กะซื้อ บ่ได้ชี้ซื้อ
เอามีดมาตัดออกนี่ แกะออกมา
เอาอยู่ก็เอาไป
เอาขายไปแล้วถุงนึง ซ้ำนี่ละพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ปลาไว้กิน เออ ครับ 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 ปลามีแต่ตัวงามๆเนาะ ปานเฮ็ดเอาเนาะ ตัวปลาก็ได้ 8 เซน ปลาไทยได้เกือบ 20 ประมาณ 20 เลย เราก็ได้ละ 5 โล เออ เราว่าร่องแรกได้ 45 ตัว ร่องสอง
เราได้แต่ปลายางเหรอ
คือกันนี่แหละ ร่องแรกได้ 15 แล้ว ร่องสองได้ 5 ได้ 20 ไปหันร่องเดียวได้ 9
ทางคุณเขาเหียขึ้นเนี่ย เขาไปที่ลงมาเด้ ว่าหานึงว่าฟังไทยนะเนี่ย เขาได้อยู่เลยนะ เขาลงมาคุ้มปลาเนาะ บัดนี้เนาะ นี่เขาเมื่อลงแล้ว
ได้ไปเกิดไทยลาว ไทยลาวไปแฮ่งเอิ้นเซ่อ โอ้ คนไทยได้โอ้ <laughs> ไอ้ไทยก็ฟ้าวกู้เลยไทย แต่สายว่าห่วยเขาดูหลายกูก็ย้านเด้ มันเอาเป็น
โอ้ย คนลาวเขาไล่แดเขาบอกว่า
ตำมะม่วงพี่น้องเอ้ย ตำมะม่วงกับปิ้งปลานี่ โอ้ ปิ้งปลาสองโตพี่น้อง กินลัดเช้าพอดีคักขนาด มะม่วงก็ฟักไว้เรียบร้อย บาดนี้เตรียมแต่ว่าปลาสุกก็จั่งตำเนาะ เดี๋ยว เริ่มเหลืองแล้วพี่น้องเอ้ย พลิกแล้วก็เข้าท่าเลยเนาะ เป็นตาคักขนาดเนาะปลาเนาะ ปลาน้ำโขงบ้านเฮาสดๆพี่น้อง สองโตกินสองคนกับบักนี่แหละ กับลูกพี่พันเหนือ เนาะ คอยติดตามพี่น้อง โอ้ย ปลากะสุกแล้วบาดนี้ ตำมะม่วงก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย กินละบาดนี้ มาพี่น้อง สุกแล้วบาดนี้เรียบร้อย มาเด้อ กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย ข้าวเช้า สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ แมงวันก็หลายขนาด สวัสดีครับผม